มาท้ายจังเพื่อน มาเด้อมาเด้อ เขาบังไว้เนาะ นี่บรรยากาศสดหน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมวันนี้เราก็
พี่
สอยอดำเนินครับวันนี้ครับพี่น้องแกได้หลายเด้อครับผมงานฟรีเนาะ
แต่พี่น้องสถาน
คอนเสิร์ตสาเต็มเลยเด้อพี่น้อง
เต็มแล้วที่หลังในที่หลังนะครับเด้อ
ฝ่ามาแล้วฝ่ามาแล้วพี่น้องนะครับ ตอนนี้กำลังไฟคาครับ เจอทางค่ายเด้อครับกำลังจะไปงานเดี๋ยวจะไปงานเบิ้งอยู่
มาข้างนอกครับ
มาครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งบรรยากาศภายในงานอยู่นะครับ อย่างเบิ้งของบรรยากาศ อากาศเย็นพี่น้องวันนี้มาช่วงดึกกันอาจจะเย็นก็นี่นะครับ อากาศนี่แบบนี้ครับเป็นนังรังหมอลำ นังจี้เขาฟังลำแล้วครับ นะ
ไม่ได้ว่าต้อง
ไปได้อยู่ข้างประตูค่ะ เปิดป่ะ ไอ้มันเป็นเพลงชงฟินาเล่ไหม วันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะครับ
มาเด้อผู้ใดสิมาเที่ยวงานอยู่บัวขาวมื้อแรกครับ แนวอยู่แนวกินบ่อึดครับพี่น้อง
กำลังยางเพิ่ง
แล้วก็มาชมหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเด้อครับเด้อร้านค้าหลายๆ
กำลังยางหาเรากินอยู่พี่น้อง
ยังหาได้กินอยู่ครับตอนนี้
ยัง บรรยากาศภายในงานนะครับผม อากาศดีเป็นยางพี่น้อง ของกินกะลายนะครับ มาได้เด้อพี่น้องเด้อโยไก่ครับผมพี่น้องกาฬสินธุ์มาได้เด้อ พี่น้องมีมาปักเพชรทอดเหรอปักเพชรย่างไหม ขึ้นอยากเลยพอพิษ โอ้น่าเสียบเลยพิษบุญยังวะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แชร์ต่อด้วยนะครับจะได้เสียหน้าโตดิหาพวกเสียหน้าเลย
ยังวะยังไงยัง
หาอย่างเมืองวะ คร
ครั
บั
บอุ้ยตะอ่อนครับตะอ่อนตะอ่อนพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับ
ยานพ่อได้นา ยานพ่อได้ทางนา
ตะอ่อน FC
สุดยอดเสื้อครับ ตอนนี้บรรยากาศสดๆหน้าเวทีนะครับกำลัง
ตอน FC นะครับ หน้าดิ
เช็คไฟนะครับกำลังเส้นระบบให้ระบบไฟเนาะ
แมน
อันนี้เวทีฮอต ที่พ่อคอยเต้นนี่
วัฒนกร
ขวดเหล้าครับ พี่พ่อ ไปยืนสูงเนี่ยไม่เห็นหน้าเลยนี่ไม่เห็นไฟเลย วันนี้เราทำการแสดง3 ทุ่ม